สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิฟักทองกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะวุ้นก็จะไม่คายน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้กะทิค่ะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าประมาณ สอง ถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ สาม ช้อนชา แล้วเราก็จะพักวุ้นนะคะ ไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็นำวุ้นนะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เราก็จะคนๆแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนน้ำตาลทรายและเกลือนะคะ ละลายให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ฟักทองนึ่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ปริมาณตามชอบ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ภาชนะของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ ขนาด หนึ่ง ออนซ์ค่ะ ใส่ลงไป เราก็จะเทวุ้นนะคะ ให้เต็มถ้วยของเราเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นกระบวยก็ได้ค่ะ ในการตักจะได้ตักง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกะทิฟักทองของแม่เนยก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ทานเย็นๆชื่นใจกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ วุ้นจะไม่คายน้ำ แล้วก็วุ้นจะไม่แข็งจนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้แม่เนยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ